จากข้อสันนิษฐานใหม่ ของนายดุสิต ทุมากรนักโบราณคดี ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา ได้ออกมาพูดถึงเมืองมหินทรปุระ ราชธานีโบราณที่สาบสูญ ว่าเมืองนั้นอาจคือเมืองสกลนครโบราณ ประเด็นนี้ได้สร้างความสนใจในหมู่นักโบราณคดีและประชาชนอย่างมาก เมืองสกลนครโบราณ มีการค้นพบโบราณสถานยุคขอมจำนวนหลายจุด เช่นปราสาทเชิงชุม ปราสาทพันนา ปราสาทดุม ปราสาทภูเพก ปราสาทนารายณ์เจงเวงและสะพานขอม ซึ่งนอกจากนี้มีการค้นพบฐานปราสาทโบราณอีกจำนวนมาก กระจายอยู่ในรอบเมืองหนองหานหลวง พบเรื่อยไปจนถึงเมืองหนองหานน้อยจังหวัดอุดรธานี นี่คือหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นชัดว่า ในดินแดนแห่งนี้เคยมีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต อะไรคือหลักฐานที่สอดคล้องว่า เมืองมหินทรปุระราชธานีที่ยิ่งใหญ่เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา คือเมืองสกลนครโบราณในอดีต ติดตามไปพร้อมกันครับ
นะครับพระธาตุนารายณ์เจงเวงเนี่ย มีอายุอยู่ประมาณช่วงต้น พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดประมาณปี หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า
อืม
ซึ่ง สร้างก่อนปราสาทพิมายพนมรุ้ง ศรีขอรภูมิ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทสำคัญของประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
น่าจะสักเกือบ สี่ถึงห้าสิบ ปี
อืมครับผม
นะครับแต่ท่านเชื่อไหมครับว่า คติศาสนา งานก่อสร้างศิลปกรรม ของศรีขอรภูมิ พนมรุ้งพิมายเหมือนกับนารายณ์เจงเวงอย่าง ไม่น่าเชื่อ
อืมครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าทั้งที่ แต่กระกันพิมายพนมรุ้งกลับไม่ค่อยเหมือนกับในกัมพูชามากนะ
ครับผมครับผม
ครับไม่ค่อยเหมือน ผมด้วยเหตุผลประการนี้ผมยังเชื่อว่าเมืองสกลนครโบราณหรือเมืองนครหนองหานหลวงเนี่ย
อ๋อ
ในช่วงพศสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยคือเมืองมหิธรปุระ
มหิธรปุระ
มหิธรปุระ ซึ่งเป็นเมืองต้นเขาของราชวงศ์ที่อันยิ่งใหญ่ที่จารึกพนมรุ้งเจ็ดบอกว่า
อืม
เป็นราชวงศ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หก
ครับผม
พระเจ้าธนินทรวรมันที่หนึ่ง พระเจ้าสุริวัลที่สองผู้สร้างนครวัด นะครับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดผู้สร้างเมืองพระนครหลวงสร้างปราสาทบายน นะครับแล้วก็ท่านนเรนทราทิตผู้สร้างปราสาทพนมรุ้ง ท่านกำมะเตงอันศรีวิเรนทรบดีผู้สร้างปราสาทพิมาย